Earth Sakura Film.
คงเป็นได้แค่เพื่อน episode ที่ 1
Like, subscribe, notifications.
ครีมปิดเทอมไปตั้งหลายเดือนน่ะ โคตรคิดถึงแกเลย มีเรื่องให้เมาท์มอยอีกเพียบเลยอะโดยเฉพาะเรื่องที่บ้านของฉันนะ เออ และฉันซื้อ iPhone 14 รุ่นใหม่มาด้วยนะ อัปเดต iOS แล้ว ดีสุดๆ
อ๋อเหรอ หน้าฉันสวยขึ้นมา
จริงด้วย หน้าเนียนขึ้นเยอะเลยอะมีครีมอะไรดีๆบอกได้นะ
ไม่รู้อ่ะ ก็ใช้ผสมผสมกันไป มันก็เนียนเอง
เอาครีม ทำไมทำหน้านิ่งอย่างนั้นล่ะ เหมือนเห็ด เฮ้ย แต่สิ่งที่ฉันเห็นเนี่ย คืออะไรรู้ไหม มันก็คือ สุภาพบุรุษ
เออ ดีนะ ผมชื่อสตาร์ เพิ่งมาเรียนใหม่เทอมแรก
วิหล่ออ่ะเออ
ตา ฉันชื่อว่าครีมนะ ส่วนเพื่อนของฉันเนี่ย ชื่อนิพานะ หรือว่านิก็ได้ เรียกได้หมดเลย เธออยู่มอะไรเหรอ
อ่ะ นี่จ้ะ ห้อง2/1มีอะไรบอกฉันได้ตลอดนะ
เออ สตาร์ อยากจะรู้ว่านิอะอยู่ห้องม.2 ทับอะไรหรอ
อ๋อ ฉันอยู่ม2/3นะ ไปเจอกันได้ตลอดนะ ฉันนั่งอยู่หน้าห้อง โต๊ะริมหน้าต่างเลย
เออเฮ้ย นิตุ๊กแก ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเลย
ฮะ เอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้ย ให้ตายสิ ตุ๊กแกทางไหนวะเนี่ย มุกเดิมๆเลย ในเรื่องรักไม่เคยสมหวัง ก็เล่นมุกตุ๊กแกกระโดดใส่ตัวเนี่ยแหละ ขอบคุณนะ ที่ช่วยปัดตุ๊กแกออกให้ เฮ้ย ตอนนี้มันสายแล้วอะเดี๋ยวฉันขอไปก่อนนะ เจอกันนะจ๊ะ เฮ้ย นี่มันไลน์ของนายสตาร์นี่หว่า โอ้โห โปรไฟล์อย่างหล่อ ตัวจริงก็หล่ออ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเขาใช้ iPhone เหมือนกันอะ
มุกเดิมๆจากรักนี้ไม่เคยสมหวังเลย เอา iPhone ชนกันแล้วแลก name drop สุดๆ
ขอบคุณสำหรับไลน์นะ
นี่นายย้ายมาจากโรงเรียนอะไรเหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลยอะทรงนี้สาวน่าจะตรึมนะ อยู่ไปสักพักสักพัก คนก็อาจจะรู้จักนายทั้งโรงเรียนเลยแหละ
เวอร์ไป
เฮ้ยจริงนะเว้ย หน้ามันได้
โปรไฟล์อย่างเท่ พื้นหลังอย่างตึงเลย แถมเสียงไลน์ยังตั้งเป็นเสียงนกร้องอีก โอเค ทักไปแบบนี้ แล้วก็รอตอบกลับมาเลยนะ
ไอ้คนนี้มันแปลกๆเว้ย หลังจากคุยมาสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ friendly ดี
เอ๋พรุ่งนี้ขอคุยด้วยอย่างนั้นเหรอ เขาบอกว่าหลังตึกโรงยิม ไหนอะยังไม่เห็นมาเลยอะอุ๊ย สตาร์กระโดดลงมาแบบนั้น ไม่เจ็บเลยเหรอ
โห เราไม่เจ็บหรอก เราชินแล้วนะ แบบเนี้ย กระโดดทุกวันเลย สูงกว่าด้วย อยากจะบอกกับเธอว่า
อุ๊ยอะไรอ่ะ มีอักษรลอยด้วย อยากจะบอกกับเธอว่าเป็นแฟนกัน เราชอบเธอ ต้องการที่จะปกป้องเธอ เฮ้ย นายชอบเราจริงดิ
คนใดที่ถูกเจียวก็มักจะเป็นเพียงคนเดียวที่ถูกใจ วันเสาร์เนี้ยเจอกันนะนี้ บ๊ายบาย
อุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ โดนสารภาพรักซะด้วย เฮ้ยวันเสาร์นี้เจอกันสวนสนุกแน่เลยทรงเนี้ย เราต้องแต่งตัวสุภาพออกไปสินะ แต่งสั้นไม่ได้เลย เรากับสตาร์น่ะก็ชอบสุภาพเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวก่อนนี้ เออ แม่คะ วันเนี้ยหนูไปทำรายงานบ้านเพื่อนนะคะ ที่บ้านจอยค่ะแม่ ไปเช้า เย็นก็กลับแล้วอะอ๋อ ไปบ้านจอยสินะ ถ้างั้นหนูนั่งรถไป ก็ระวังระวังด้วยนะลูก เจอกันตอนเย็นนะลูก ค่ะ
ต้องแบ่งทำเป็นตอนเอานะครับทุกคน ไม่งั้นความจำจะเต็มนะครับทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยมือถือเริ่มจะฝืดแล้วแหละ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย